สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มี มาไขปัญหาเกี่ยวกับการปลูกไม้ล้อมเศรษฐกิจครับท่านผู้ชม ซึ่ง ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นต้นซิลเวอร์โอ๊คของเรานะครับ ถ้ามีฟ้าฝนมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ต้นไม้ล้อมของเราก็จะมีข้อจำกัดแบบนี้แหละครับ วิธีแก้ปัญหา เบื้องต้นนะครับ ของต้นซิลเวอร์โอ๊กนะครับ หรือว่าต้นไม้ล้อมชนิดอื่นก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะพามาชมนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการ ทำยังไงบ้างนะครับ ติดตามชมเลยครับ มากันครับ นี่ผมได้ไม้มาครับท่านผู้ชมก็จะมา ตอกอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงครับท่านผู้ชม พอ เราจะใช้ไม้ไผ่ก็ได้ครับท่านผู้ชม แต่ผมจะ ใช้ด้วยวิธีการ นี้เนาะ ผมจะ ยึดใช้เชือกฟางนะครับ ท่านผู้ชมก็จะยึดเขาไว้ เพราะว่า ฤดูนี้จะเป็นฤดูที่ ลมค่อนข้างจะแรงมากๆครับ อันนี้ก็จะยึดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามต้นต่อไปนะครับ ท่านผู้ชม ก็ เราจะใช้ไม้เศษๆแบบนี้เลยครับ ที่ มีอยู่เนาะ ตัดก้อนก็ได้ครับนี่ก็เป็นข้อจำกัดในการที่จะปลูกไม้ล้อม พวกตระกูลซิลเวอร์โอ๊คครับท่านผู้ชม เพราะว่า เนื่องจากที่เขา โตเร็วด้วยนะครับ อย่างที่นายรักต้นไม้เคยได้นำเสนอคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าเป็น ต้นไม้ เศรษฐกิจที่ โตเร็วนะครับ ด้วยความโตเร็วของเขาเราทำให้เขา โตเร็วนะครับเขาก็ต้องมีกิ่งก้านใบที่ เยอะเป็นธรรมดาครับท่านผู้ชม ฉะนั้น เวลา ฝนมา ลมมาหรือว่า มีปริมาณน้ำที่เยอะขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ดิน หลวมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม ปัญหามันเกิดขึ้นมันก็มี วิธีแก้ไขแหละครับ วิธีแก้ไขก็ ด้วยการที่ เรา มาดามให้เขานะครับเอาไม้ มาตอก หลักอยู่ข้างๆนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ต่อหน้านี้นะครับ ก็มีการ ดามนะครับ ไม่แปลกใจนะครับที่อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ที่ นายรักต้นไม้ได้ไป เจอพบเห็นมานะครับ เขามี ไม้ไผ่นะครับ มาตอกเป็นเพื่อนนะครับ ต้นซิลเวอร์โอ๊กนี่แหละครับ เต็มไปหมดนะครับ เพราะว่าอยู่ที่เขาใหญ่ก็ลมแรงนะครับ นายรักต้นไม้ก็ ไม่คิดว่า เอ๊ะ ทำไม ต้องเอามาดามไว้ด้วยนะครับ ที่จริงต้นไม้เขาก็น่าจะ แข็งแรงแล้วก็เกาะอยู่กับพื้นแล้วก็ขึ้นของเขาเองได้นะครับ อันนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พอมาเจอกับตัวเองครับท่านผู้ชมยังไม่ถึงปีนะครับ เพราะเขา โตเร็วนะครับ ตอนนี้ดินของเราหลวมด้วย นะครับ ก็ รากของเขายึดยังไม่แน่นนะครับ เราก็ต้องมีวิธี ช่วยเขาแหละครับ ให้เขาอยู่รอดปลอดภัยไปได้นะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดของ การปลูกซิลเวอร์โอ๊กนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ประการใดนะครับ คอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ ด้วยนะครับ นายรักต้นไม้จะไปหาซื้อนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็เริ่ม อยากจะนอนแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปหาซื้อไม้ไผ่ มา ต่อเสาให้กับซิลเวอร์โอ๊คครับ วันนี้ เจอกัน EP หน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องนายรักต้นไม้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ สวัสดีครับ